ขึ้นหลังแรก เขาเฮ็ดเนื้ออยู่
โอ
โอ้้
ขึ้นไปบ่มีห้องสิย่างวันนี้ข้าคนบัดนี้
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีน้ำฮอดมองฮอดบ้านไหมล่ะ
อ่ะ
อ่า
จวด
คน
เสียงปัง
เออฝันแม่น
เออ
ฝัน
หาสองสองหาน้องว่า
เออ ได้ยินข่าวว่า มีคนฝันเห็น
อืม อ่า
อืม
บ่
ก็เลยติดตามมาซะเนี่ย
อ่า
เออ
พอกดมาแล้ว
ว่าเลขตรงอยู่นี่ละว่าสั้น
อืม
ตี
แต่ว่าต้องวดเนาะสิว่าสุฟัง
เออ เออ
โอ
โอ้โทฝันแล้วบ่พ่อ
้
ก็
ฝันแล้วต้องวด
เออ
สิบหกธันวานี่ติ
โอ้
อืม
แมน
โอ
อ้ืม
ต้องวด
อืม
แล้วไปไหนพ่อไปไหน
ฝันเห็นคนหมู่สิบสอง
หืม
น้องนุ่งเขาละ
อืม
อืม
เขาสิโรงพยาบาลละ
เออ
เออ
เอ้าโท
บัดนี้ ที่แรกไปจักไปยังไงบัดนี้เขาเลี้ยวไปเห็นเขาอยู่ตั้งเฮียน
เออ
อ่า
ว่ากันไปกันมาอยู่จักมันลงมาแต่เหิงมาอยู่หลัง
อืม
บัดนี้เขาใส่กางเกงขายาวเนาะ
อ่า
เออ
แบบของ ฟอร์ดนั่นล่ะ
เออ
บัดนี้บักหอยจับอยู่ข้างนี้
โอ้
เออ
บักหอยไอ้ไอ้ยังเขาอันบักหอยทากเลยน้ำบานไหม
โอ
อ้
นุ่มกลมไหม
ื
เออ เออ
ม
นุ่มกลม
เออ
ประมาณเออซ้ำซ้ำไม่
เออ ซ้ำ
นี่ก็ฟ้านี่จังเลย
โอ้เออ
จับอยู่
บ่ซ้ำหน่วยประกอบหรอกว่าติ
บ่บ่ซ้ำ
อืม อืม
บัดนี้เลยเอาขานี่ไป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 ยันไปยันบักหอยลงปกปุกลงมา
เออ
อืม
บัดนี้มีคนมาถามป้าบักหอยอหยังคือมา ดับขา
อ่าบอกคอยจับขาติ
อืม
เออ
บอกหอยจับขา
บัดนี้ มันเลี้ยงหลายคือหยังอีกตัวว่าท่านว่า
โอ
โอ
คนหนึ่ง้เว่าขึ้นมันเลี้ยงใส่กระลังไว้ว่าท่าน
้ อืม
โอ
เออ
้
นั่นล่ะ
คุณยังว่าสวนน่ะ
ความหมายแม่น
อืม
เรื่องหมกหอย
อืมบักหอย
อืม
อืม
ทากกัน
อืม
หมูมันขึ้นต้นบักฮุงกินใบบักฮุงกินหยังน้ำบานน้ำเมีย
อ่าอ่าอ่า
โอ้
นน้อง
เออเออ
พอถีบมันลง
เลยเลยเอามือเอาขาเบี่ยงนี่ละ
อ่า
เออ
จับไปจับขาเบี่ยงขวาเขา
เออ
อ่า
ก็เลย ยันลงตกปุกลง
โอ้ โอ้เอาตีนไปเคลียร์บอกหอย
แม่น แม่น
อืม
อ่า
นั่นละ
อืม อืม
ฟันเกี่ยวผู้ฟัน
อืม
อืม
เกี่ยวผู้นั้นเลยเจ้
เออวัดเจ้าคนนั้น
เออ
อืม
แต่ว่าที่แรกเขาอยู่ตั้งเฮียน
เออ
อ่า
เฮียนหลังบางไง
โอ
เฮียนหลังก็เลย
้
อืม
โอ้บ้านเลขที่อะไรล่ะ
อืม วันนี้ก็เลยสุดท้ายก็มานี่ขาเคี้ยบักหอยลงขา
เออ เออ
อ่า ดูเงี้ยเชียร์
พ่อ
อืม
พ่อเคยฝันเกี่ยวกัน
ลงล่าง
โอ้ลงมาข้าง
บ่
บัว
ล่าง
อืม
ลง
แต่ว่างวดนี้ไอ้ วันที่แต่ว่าวันที่หนึ่งมาหอดมาหอดวันที่สิบหกนี่ฝันสองเที่ยวแล้ว
โอ
ฝันไปเห็นผู้นี้ว่าจะไป
้ เออ
สองเที่ยแล้วผู้นี่
เออ แม่น
เออ
เมื่อคืนก็ฝันเห็น
โอ้เมื่อคืนนี่ก็ฝันนี่นี่
ว้ายพัดจังได๋
นั่นล่ะ
เอ้าจังใดเมื่อคืนนี่ว่างวางไหนอืม
ล่ะพ่อ
บัด
อืม
บัวจะพาจะพาว่าตัวนี้
เออเออ
ฮะ
มันฝันฝันสามช็อตอยู่แล้ว
มีหลาย
เออโอ้
โอ้
ก๊อก
โอ้มีหลายก๊อก
โธ่
โอ้มีหลายก๊อก
หลายช็อตเออ
อ่า
เอาเอาช็อตที่สองบัดนี้
แต่ว่าบัดนี้ช็อตที่สอง
เออ
รถกับบ้านรถตีกลับเด้รถอย่างบัดบัดดาคือเป็นที่ลงไปอยู่ไหม
อืม
อืม
อ่า
ลงว่า เขาก็เอิ้นนี่ก็รถอย่าง
จักเดียว
โอ
รถลาก
แต่ว่ารถเก๋งรถเก๋งรถลูกพัวใครแน่นะเขาขับมานี่อย่างก็
้
เจ็ดที่นั่ง
โอ้ โอ้รถแว่นน่ะ
รถเจ็ดที่นั่ง
เออรถเก๋งที่นั่งรถไอ้เอียงเพิ่นน่ะ
บัดนี้มันเป็นตัวโป
อืม เป็นเอาพาด
อยู่ทั้งอยู่ทั้งท้ายทั้งขวานี่
อืม
อืม
บัดนี้เด็กน้อยยืนอยู่
อืม
เอ้ามันคือบ่เข้าไป นั่งทั้งในวะ
เออ
อืม
แต่ว่ารถคันนี้ สีทองเบิด
โอ
โอ้โถ
อื้ ม
เบิดคันเลย
โอ้
ห้องอารามเลย
อืม
เลี้ยงเออเลี้ยง
เหลืองเออเฮ้อ
โอ้โอ้
เหลี่ยมเออเหลี่ยมเลยสไป
เออ เออเออ
อ่า
บัดนี้เด็กน้อยยืน
อืม
ยืนจับมัน
อืม
เอ้ามันสิบ่ตกเลยว่าออกกับยายมือยายมือกันดังอยู่
อืม อืม
รถแล่นไปเต้นดองดองดองไปรถก็เลยตกหลุมปั๊บตกลงบัดนี้บักน้อย
อืม โอ
ตกลง้อีกแล้ว
ให้ว่าซั่น
เออ
ตกรถเหรอ
เออตกรถบัดนี้
เออ
มันขายังขวาคือเก่าล่ะ
อ่า
เออ
มันมันเจ็บขายังขวา
เออ
บักน้อยล่ะ
เออ
อืม
อืม
เจ็บขายังขวา
เออ
วันนี้รถก็เลยจอด จอดอัน เปิดประตูแต่ว่าบ่เห็นคนลงเด้
เออ
อืม
รถคัน
อืม
เออ
คันมันตก
เออเออ
อืม
อืม
บ่เห็น มีแค่ก็เลยว่าสิแล่นไปเอามันนั่นล่ะมันไห้
เออ
อืม
ก็เลยหูเมีย
โอ้อืม
อ่า อ่าฟันสองมัน
อันนี้อันนี้ช็อตที่สอง
วันสอง แม่น
อ่า
บัตรช็อตที่สามบัตรนี่
วันที่สามเมื่อคืนนี่
อืม
โอ
เออ้หมัดหมัด้
โอ
ก๊อกที่สามพี่น้องก๊อกที่สาม
เฮียน อืม เฮียนหลังนั่น มันมันมีหลังเดียวมีสองสามหลังเฮียงกันอยู่
เออเออ
คนหลายหลายจากเป็นงานเอียง
โอ
โอ้
ไป้ บัดนี้บ่ขึ้นดอกม้วนแล้วว่าบ่ขึ้นหลังแรก
อืม
อืม
ขึ้นหลังแรก เขาเฮ็ดเนื้ออยู่
โอ
โอ้
้
ขึ้นไปบ่มีห้องสิย่างบัดนี้ฆ่าคนบัดนี้เฮียนก็เฮียนปองเป็นปองเป็นหยังเนาะ
โอ้
อ่า
เออ
คนก็หลาย
อืม
ก็คอยไปโอ้ยกูตกซะเนาะว่ายันตก
อืม
โอ้เขากำลังซอยเนื้ออยู่บ่
ซอยเนื้ออยู่เบิ่งไปเบิ่งมาเป็นแมวว่ะเนี่ย
โอ้
อ้า
เออ
ว
จับแมวขึ้นเดียวมีดโกนปาด
มาใส่อีกเนาะแมวเนาะ
โอ
เอ้า
้
โอ้เล่เนี่ย
แล้วแมวแมวสีสีสีมนมนไหม
อืม อ
ว่ามันืเนื้องัวบ่แม่น
ม
ที่เรียกว่าเนื้อที่เรียกว่าเนื้องัวเขาเฮ็ด
อ่า
เออ
บัด กลายไปเดี๋ยวมาไปจับขาขึ้นแล้ว มีดโกน
อ่า
สอย
อ่อนขนดูบ่พ่อ
สอยหนังมันไหม
โอ
สอยออกลอก้ที่ลอกก็บ่ลอกนะ
เออเออ
อ่า
บัดนี้แมวแมวดำตัวเงินหมวบอยู่ทางนี้บัดนี้
เออ
แมวดำใหญ่ตัวนึง
เออ
อืม
กำลังถ่าเสือนอีก
อืม
บ่ว่ามันเสียน
โอ้
มันมันหมวบอยู่คือจังนั้นเลยนะ
โอ้เออ
โอ้
เออเออ
อืม
นมกินแมวตัวนี้
อันละ
เออ
อืม
เออ
ก็มีแค่นั้นล่ะ
โอ
ก็
อ่า
้
ฟัน
เออ เอาสามช็อต
สามช็อต
อ่า
บาทนี้ให้พ่อโกดพ่อกลตีเป็นเลข
ดีมันเลข
เออ เอา
แต่ว่าคือฝันที่แรกคือสองเที่ยวที่แรก
อืม
มักมักตัวอะไรสิ
มักตัวไหนพ่อ
มักห้าศูนย์
โอ้
เออ
มักห้าศูนย์
อืม
อืม
บ่ได้ว่าบนเด้แต่ว่า
อืม
ฮะ
มักล่างอีก
โอ
พอพอพอว่าเคลียร์ลงรางนี่
้
เออเคียงล่าง
เออ
อ่า
ห้าศูนย์พี่น้องห้า
อืมห้าศูนย์
อ๋อ
ศูนย์
ล่างอย่างเดียว
ล่างวันล่างอย่างเดียวพุ่นล่ะ
ป๊าด
เออ สำหรับตัวนี้ล่างอย่างเดียว
แม่น
อืม
วันนี้ สอดที่สอง
อ่า
ก็สิว่าล่างคือเก่าล่ะก็ติดตัวเก่านี่ล่ะ
เออ
โอ
พอเห็นหอยอีก
้
บ่เด็กน้อยตกไป
โอ้เด็กเล็กน้อยตกรถอีกอืม
อืม ขากับขาเพียงขวามันเจ็บ
เออ
อืมห้าศูนย์ล่างอย่างเดียว
อืม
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 โอ้ฝันสองข้างนี่เน้นหาศูนย์ล่างเลย
แม่น
อ
อื
ื
ม
ม
แต่ว่าจะเสียเด้อผู้ที่ซื้อน้ำกันได้
เออ
อ่าไปฟังไว้นะพ่อเนาะ
ไม่ได้ว่าตัวกันก็ฝัน
เออ เอาบัตรที่สามบัตรนี่
วันที่สามนี่
อืม ไปเฮือนเขานี่
มัน หมู่สิบสองเนาะ
เออ
มัน
อ่าหมู่สิบสอง
เออ
มันอยู่มันจะเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่หมู่สิบสองมันสิบ้านหนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสองหก
โอ้ตรงกับแม่มือ
เออ
พัฒนาถ้าเลขสองตัว มันมีอยู่สี่เดียวเบิ่งวันนี้
เออ
ฮะ
ไหนพ่อ
มันมีสองเจ็ด
เออ
กับ
เอาเขียนไว้
หกหนึ่ง
เออ
ฮะ
สองเจ็ดกับหกหนึ่ง
เอาเขียนไว้เขียนไว้
สองเจ็ดกับหกหนึ่ง
เออ
อืมมันเป็นได้ไหนพ่อ
อืมนะ
มันเป็นได้ไหนสองเจ็ดมาจากไหน
เอามันแมวดิ
โอ้
อืม
เรียกแมวด้วยสิ
เรียกแมวดิ
โอ
อืม้
เบิ่งในตำรามาแล้วแล้วว่ะ
น้อง อืมสองบางนี่กับตะล่าน่ะ
เออ
อ่า
มีสองสองเจ็ดกับหกหนึ่ง
เออ
ถ้าเรียกสามตัวก็จะแถวอยู่นั่นแหละ
อืม อืม
เออ
จะจับมันเรียกสามตัว
อ๋อ
อืม
อืม
สามตัวนี่ที่เป็นตัวไหนพอ
จักแล้วอยู่ในหันละอยู่ในสองคู่น่ะจับเสียเอาล้วน
หก สองหนึ่งบอกคือยังไง
หนึ่งหกเจ็ดตัวเนาะอื
อืม
หนึ่งหกเจ็ดบอก
มปียากแล้วเจ้านี่อืม
โอ้ตีหนึ่งหกเจ็ดเอาที่ใช้ดีนะ
หนึ่งหกเจ็ดกับหนึ่งสองเจ็ดไปสิตัว
หก หนึ่งเจ็ดเออ
หนึ่งหกหนึ่งสองไปสิไหม
เออ
ปาดแมว
อืม
ปาดแมวเนาะ
บ่รู้จักบ้านเขาเจ้าบอกพ่อ
เออ
ใส่ตัวแรกก็ใส่
บ่บ่มี
โอ
หกห้นึ่ง
แต่เด็กขั้นเด็กน้อยเขียนตำรวจขั้นเด็กน้อยเขียนยังบ่มีบ่เห็นว่าป้ายทะเบียนแต่ว่ามัน
อ่า
อืม
เป็นท่อง
โอ้
ท่องค่ำไปเบิดขั้นเลยเหลี่ยม
ย ปวดใช่ป่ะ
อืมนั่นแหละ
มันเห็นรถทั้งค่ำ
อืม
อืม คืออันอยู่คืออยู่แขนนี่แหละ
อืมอันนี้ห้าสิบบาทดอกพ่อ
สีเดียวกัน
เออ
สีเดียวกันเลย
ตลาดนัดโลตัส
เออ
รถรถคันนั้น รถคันนั้นสีเดียวกันเลย
เออ
ที่
โอ
อืม
อู้สีทองมีน้องเอ้ย
้
บัด
อาราม
พอว่ายังเกาะหกยังเกาะหกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่ง
หกหกหนึ่งกับยังเกาะ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
เป็นสามตัวไหม
หก
สามตัวจับเสียเอา
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
เออ
เออ
อืม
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 กับ สอง
อืม
วงกลมเลยสองเจ็ด
เออ
อืม
สองเจ็ดอ่ะวงกลมเลยว่าเออ
เออเมียนมันหลด
อ่า
โอ
เอาง่ายๆเลย
้ขึ้นสิ
แต่เจ็ดอืม
ขึ้นสิถึก
เอาอีเหี้ยเนาะ
เออกับหาศูนย์นั่น
ถึก
แต่ว่า
ทุ่มแห้งหรอ
คือว่าเลขบน
เออ
อัดไปด้วย
เลยตัวนี้ คือว่าเลขบนเลย
เอาหาศูนย์กับวงไป
อ่ะ
ก็คิดว่าว่าอืม
เออ
เพราะว่าน่าจะ
ไม่ได้ว่าลางเลย
ล่างเน้นล่าง
เออ
ไอ้เพิ่นน้ำแน่นี่
อืม
อืม
โอ้
สำหรับหาศูนย์ในร่างอย่างเดียว
แต่
ย
มักแห้งว่าจะไปหาหาศูนย์
เออ
โอ
พี่น้องเอาเด้อพี่น้องเด้
เนี่ยแต่ว่าลางก็คักอ่ะ
้
อ
มักแข้งเตะ
หาศูนย์ศูนย์หาเนี่ย
เออมักแห้งโอ้
โอ้โห
อืม แต่แต่ต้องงวดนะเพราะวันสันมันฝันใน
เปล่าได้อพี่น้องบ้าน
ตัวไหนก็มักแห้ง
เนี่ย ห้าศูนย์นี่
หาศูนย์นี่มักแห้ง
อืม
เน้นล่างอย่างเดียวโอ้
อืม
ล่างอย่างเดียวพี่เกียวบนไม่สนกัน
เขียน เออ
อ่า
เอาวงไปเลยสองเจ็ด สองหก
อย่ามันคือ
เอากระโหลกสีดำ
มันคือ คืออะไรล่ะมันคืออันสุดอะไร สี่หกหกสี่นั่นมันหลอก
ที่ อย่ามันมา
มักมักลางเน้นลางอย่างเดียวร้อยตัวนะฟาดทั้งนี้ไปออกบน
อ
เออ
โอ้ยื
ม
อ่า
แค่เจ้าเงา
เออ
แขนเท่าเงาดิ
อืม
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 แค่เลย
อืม
อืมหมังไว้ตะโดนแล้วพี่น้อง
อืม
อืม
เอ้ยฝันดีคักแล้วเพิ่นว่า
เออ เออ
เอา
อืม
คักแน่คักแน่
อืม
เขียนเลยบ่งามเลยโอ้ยบ่เป็นหยังใส่ตำรวจเนาะ
เอา
ว่าแต่มันถือ
เออ
อืม
หกหนึ่งสอง
อืม
สองเจ็ดวงไว้เลยว่าท่านเออ
อ่า
อ่ะคุณพ่อจับให้เบิ่งพี่น้อง
อ่า
อืม
เออ เลี้ยงสี่ระเบิดอันเวเอ้าสร้างหัวมันเถอะคอยมันออก
อืมอืม
อืม
พอมันถึก
อืมอืมผิด
พี่น้องเอฟซีรูปแบบแนวทางพ่อกล
อืม เนาะ จะว่าตัวเด้อความฝันเด้อ
อืมความฝันเนาะ
เออผู้จะเสียน้ำอะไร
พิจารณาเอา
ฝันสู่ฟัง
อืม
อืมฝันสู้ฟัง
เออพอความฝันให้ฟังเนาะมันก็จังซี่แหละความฝันของคนเนาะ
อืม
วงกลมล่างคือห้าศูนย์
อืม
หกหนึ่งสอง เป็นบนว่าสั่นว่า สองเจ็ดเจ็ดสองครับเอฟซี
แต่ว่าว่าเพื่อนเรียกไอ้สามตัวนี่บ่
มี
มันบ่ใครเข้าไหม้
โอ พอพอคนก็ละมักสองตัว
มักตั้งสองตัวนี่
ห้าศูนย์
อืมอืม
นี่แหละแต่ว่า
อืม
อันนี้ก็มักอยู่นี่ม้วนม้วน
อืม เออ
ม้วนนี่
อืม
มักอยู่แต่ว่า
พอมันเห็นคักคือห้าศูนย์
เห็นเห็นได้ได้เคลียร์ออกคือตัว
เออได้เอา
นี่ อืม
ตีนเคี้ยออกจากขาเขาเจ้า
แต่ว่าเบิ่งในความทำนายฝันมันมีอยู่ไอ้ เก้าแปดนำ
อืม โอ
อื้มบักหอยนี่
โอ้
แม่น
โอ้หอยเนี่ย
แต่ว่าว่ามักแต่ว่าหอยอันมันก็นำหานั่นอยู่ราคาเพราะว่าก็สิบ่มักหยัง
เออเออ เออ
พอแล้วขาเคี้ยวออกนะมันเล่มเล่มมักตัวนี้
เออ เออ เออ
อืม
เออเพราะว่าเจ้าของได้ไปสูดมันคักปวด
เล่มมักไอ้หาศูนย์นี่ แม่น
อืมแต่ฝันเห็นผู้เดียวตั้งสองเที่ยอีก
อืมแม่น
อ้าวครับ เอฟ ซีครับผม
อืมเขาก็อยู่บูอีกสองหรือที่แม่นตัวนี้ก็ได้
เออเออ
ก็จะไปเลขสองตัว
เออ เออ
อืม
อาจจะเป็น
ดีพอดีอาจจะเป็นสามสามตัวหมดหรอไป
เออมางวดเนี่ย
เออ เออนั่นแหละ
โอ้ อาจจะเป็นสามตัวครับนะงวดนี้ครับพี่ซีผม
อืม
หกหนึ่งสองบน
อืม
หาศูนย์ล่างแต่ว่าสองเกตกับการเอาไว้คือหกสองเกต
อืม
นะ
อืม
เพราะว่าเป็นยังคือหกสองเกตหกเกตสอง
อืม
หนึ่งกับเจ็ดมันคล้ายๆกัน นะครับเด้ออ่าสำคัญคือหนึ่งกับเจ็ดนี่ละ อ่าตัวสำคัญครับ เอฟ ซี ผมอืมคล้ายๆกัน หก หนึ่งสองหรือหกเจ็ดสอง มันจะอยู่ในนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เอา
หลากหลายคือหาศูนย์ล่างเม็ดเดียวพี่น้องเอฟ
เออแต่ว่าล่างนี่เน้น
ซี
แต่มักมักว่าเพิ่นซื้อว่าสิซื้อตัวนี้แหละ
หาศูนย์ตัวเดียว อืมครับผมนะ
แต่ว่าบ่ซื้อสองงวดแล้วเด้
ครับโศกโศกมันมันครับผม
อืม บอกอย่างเดียว